ใจมาหลายปีว่ามีอะไรวันนี้บัตรราชันสหาไม่เลยมามาถึงวันนี้ขอเพลงดังคนเรียกคนไวให้มาเถิดนะมาเต้นนา มาเท ชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยให้น้องพลอยชุ่มลุกขึ้นมามวนให้มาร่วมมวนขอให้รวยรวยมาเต้นนามาเดานามาเด้งนา
เอาลำโพงลำโพง ซ้ายมือ เจ้าหน้าที่
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่น้องมาขอสิภาพเบิ่งคนตีกันบัดนี้
เอาเบิ่งเลยจับกล้องไป
เอ๊ะอยากอายคนมาเนาะ
บัตรสองร้อย
เฮ้ย
ตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินลุกรับฝ่ายแดงนะครับตอนนี้นะครับเอาดูเข้าไปลุกเข้าไปฮะ
บักตา มือแดง
ฮะ เมื่อแดงบ่แม่
เออเอา
เออพี่น้องเอ้ยใจเย็นๆครับ
พี่น้องซื้อบัตรสองร้อยนี่เขามามวนเด้ อ่า
อากาศร้อน
อันซื้อมาสองร้อยนี่ซื้อมาอย่างชุกก็บ่ไปลุ่มที่นี่พุ่นน่ะ
บอกสอหอแน่จับได้เอาขึ้นมาเลยเอามาทั้งแม่ที่นี่มาตีกันมันสิตีว่า
บอจับได้เอาขึ้นมาทั้งเวที
เออ
ให้หางเครื่องสี่ดากมัน
ว้า เออ
เออบางทีละกูก็เปียกมาละบัด
ถ้าพ่อเห็นผมส้มนี่คือเนาะคืออย่างคืออาหมอย
คืออย่าง โอ้หมอยหมอย
เอาหมวยโอ้บอก
ว่าเขาได้เสียอารมณ์เลยเขากำลังเดามวนมวนผักมึงเอ้ย
จักกูเฮ็ดช่วงไหนดอกกูฮ้อนกูเอา ตีกันจะได้มันเจ็บมันปวด
เออ
สี่กันคุณจะมีแห้ง
เออ
ตา
อะไรแม่ เฮ้ย ไม่ยุ่ย
บอก กูบอกมึงสี่บอกห้า
ไม่ยุ่ยตด
อันมันเลือกตีถูกช่วงเนาะ
เออ
ตีถูกช่วงแพ้วพ้าว
เออ
ถ้าถือช่วงไม่พัชรีมันบ่มีหอดหูสีอยู่เขาจะบอกให้
นี่นี่อ่ะ
นี่หลีเหรอ
ช่วงนี้กูว่ายังหลายพอได้ตัว
เออ
เขาด่าเจ้าอยู่แม่ใจเย็นๆ
แต่กูแต่กูยืนซื่อๆกูกับพีดอยู่ตัว
เออ
แล้วกูนั่งกินเขาอยู่เฮียนอยู่กับเป็นประเด็น
เออ
เออ
แต่กูใส่สุดสีขาวหมู่บ้านกับด่ากู
เออ
เมื่อนี้กูเฮ็ดผมช่วงนี้กับด่ากูอีกได้ป่ะเนี่ย
อ่า
เฮ็ดตรงนี้ก็ได้เจ้าได้นี่
จ้าสิเฮ็ดโคตรแม่มันอย่างแต่ละมื้อนี่
ป๋าเลยแม่
อะ ตาหีแม่มัน อะ ตาหีบ่ แยกน้ำชีวิตคนครับน้ำชีวิตเจ้าของกับออยมันหลอดมันเป็นหยัง
แล้วเราบอตีกันแล้วเราบอ
ซุ้มซื้อบัตรนั่งอยู่นี่บ่ว่าหยังซุ้มอยู่บ้านทาย
เออแม่นบ่ ถามพ่อกับแม่สูอยู่เฮียนเหมือนมาพ่อกับแม่สูกินข้าวกับหยังสูโทษถามจักเทียบ่ เออ มีเงินใส่บ่ล่ะแม่สูก็โอนเงินไปพ่อให้แม่ซื้อใส่สูเคยอยู่บ่ มาสร้างหยังแม่นด่ากูอย่างเดียวมวยปอบ
เออ เออ
เออ จ้างกับจ้างแม่มันบ่เคยจ้างกูไปรับแต่เทียมีแต่ฝาเปียกคนตัวจ้าง
นี่แหละแม่เอ้ยสกูปชีวิต
เออ ขอบคุณค่ะ ชูในคนตีกันก็เลยล่ามปามจะได้
ก็เลยอารมณ์ขึ้นจังน้อยไอ
ขอบคุณเด้อผู้ขากันน่ะ
ไม่หยังแม่
ผู้สิได้เศร้าเมีย
ประกาศได้แม่ประกาศ
เออ
ตอนนี้แป้วผ้าของขึ้นแห้งแล้วบอดถอยมาสันเถาะ
เออ
เอาเบียร์มาให้เล่านำลงเพราะมันลงจังน้อยแน่
บ่ได้บ่ได้ กูสิขับรถไปหาลูกอยู่วัทยาอยู่ กูขับเองบ่บ่เป็นหยัง
เออ แม่แม่
ลอย
รับรางวัลแน่นั่น
ฮะ
นี่ทั้งหน้าเวที
พี่น้องมันเถื่อมันบ่เห็นอีเด้
บ่เห็นไฟแย่งตา
เออพอเห็นไฟมันแห้ง
ไฟมันแยงตา ขอบคุณค่ะ โอเค จวดแบบไหนไอ้ แบบบังไฟเมืองยโส
อ่า
โอเค ไปห้องอาจารย์ฮอดเพลงไหน ชมรม